สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมลุงชัยเช่นเคยนะครับ กับรายการรายงานราคาผักราคาขายส่งผัก จากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ ปกติทุกวันนะครับ ผมก็จะรายงาน ราคาผักจากตลาด ศรีเมืองนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ แต่เนื่องด้วยนะครับทางตลาดศรีเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับได้ ปิดทำการนะครับ แล้วก็ ไม่ได้รายงาน สินค้านะครับขึ้นบนหน้าเว็บนะครับ แล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยนะครับไปหาข้อมูลนะครับจากทาง ตลาดสี่มุมเมืองนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยเข้าไปดูที่หน้าเว็บนะครับ ก็พบว่ามี ราคาผัก รายการผัก เยอะแยะเลยนะครับ ที่มี อัปเดตราคาขึ้นมานะครับ แต่เป็นราคาของเมื่อวันวานนะครับ เป็นราคาที่เรียกว่าช้า 1 วันนะครับ ช้ากว่าปกติ 1 วันนะครับ รายงานวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 20วันที่ 27 นะครับของเมื่อวานนั่นเองนะครับ เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2564 เช่นกันนะครับ ก็มีรายการผักนะครับหลายชนิดนะครับ ผมก็คัดเอาเฉพาะ ผักที่ สำคัญสำคัญนะครับเท่านั้นนะครับมารายงานนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ คือไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ บางชนิดก็เราก็ไม่ได้ปลูกนะครับ บางชนิดก็เป็นผักนำเข้าอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะตัดออกนะครับ ก็จะเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่จะ นำมาใช้ในครัวเรือนนะครับ ใช้ใน ครัวนะครับ ในเมนูอาหารปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นผักที่ชาวเกษตรกรของเรานะครับ ปลูก อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ผมก็ จะเอามารายงานให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ผม ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะมีผักชนิดใดบ้างนะครับ ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ หรือว่าราคายังคงทรงตัวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ผม ก็มารับฟังกันได้เลยนะครับ ผมเริ่มจากผักทั่วไปนะครับเริ่มจากผักขึ้นฉ่ายนะครับ ขายออก 30 บาทถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดฝักอ่อนปอกเปลือกขายออก 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้นขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัมคะน้ายอดขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัมคะน้าฮ่องกงขายออก 12 ถึง 75 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมขายออก 14 ถึง 15 บาทต่อกรัม ถั่วฝักยาวขายออก 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูขายออก 24 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาขายออก 80 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูขายออก 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมขายออก 18 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมขายออก 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดขายออก 140 ถึง 150 บาทต่อมัด ผักกวางตุ้งขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักกวางตุ้งไต้หวันขายออก 16 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยขายออก 13 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมขายออก 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหัวไชเท้าขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยขายออก 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนขายออก 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกขายออก 18 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนขายออก 26 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าขายออก 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงขายออก 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวขายออก 24 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงขายออก 26 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายขายออก 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศผลใหญ่ท้อขายออก 18 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีขายออก 60 บาท ต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาขายออก 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะขายออก 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองขายออก 10 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าขายออก 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งขายออก 100 ถึง 110 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าขายออก 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมขายออก 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางขายออก 90 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดขายออก 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขายออก 30 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านขายออก 10 ถึง 13 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนขายออก 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ต่อไปเป็นรายการผักปรุงรสนะครับ กระชายหัวขายออก 110 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม โอ้โหนะครับ กระชายช่วงนี้นะครับ ที่ตลาดศรีเมืองก็แพงอยู่แล้วนะครับ มาถึง ตลาดสี่มุมเมืองก็แพงไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะครับ กิโลละ 110 ถึง 120 บาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังฮิตยังฮอตอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ ต่อไปครับกระเทียมไม่ตัดหมวดขายออก 50 ถึง 52 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนขายออก 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ขายออก 100 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่นี่ก็ยังฮิตยังฮอตอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ ยังมี ราคาที่สูงอยู่พอสมควรนะครับผมนะครับ หลายท่านก็ซื้อหาไปทำเป็นชาขิงนะครับ ดื่ม เพื่อ บรรเทาอาการไข้หวัดนะครับไข้ จากโรคโควิด -19 ประมาณนี้นะครับก็ตามข่าวนั่นแหละนะครับผมข่าอ่อนขายออก35 บาทต่อกิโลกรัมข่าแก่ขายออก25 บาทต่อกิโลกรัมตะไคร้ขายออก17 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมขายออก45 บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งขายออก 20-24 บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวขายออก 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยขายออก 100-120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงขายออก120 บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเหรี่ยงที่ตลาดสี่มุมเมืองนี่ขาย เอาราคาแพงนะครับราคาดีมากเลยนะครับ120 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ น่าสนใจใครมีพริกกะเหรี่ยงเอาไปขายที่นั่นนะครับได้ราคาดีนะครับผมนะครับ ส่วนราคาขายปลีกนะครับขายย่อยนะครับตามตลาด ทั่วไปก็น่าจะแพงกว่านี้นะครับไม่น่าจะต่ำกว่า150 ถึง 200 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นชั่งเป็นขีดขายนี่ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ต่อไปพริกขี้หนูสวน หอม ขายออก150 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวขายออก50 บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงขายออก40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวไม่มีราคารายงานนะครับผม พริกชี้ฟ้าแดงขายออก60 บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกขายออก70 บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียวขายออก 30-40 บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนขายออก 120-150 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์กลางขายออก2 บาท 60 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์เล็กขายออก1 บาท 50 สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่ขายออก3 บาทต่อลูก ลูกมะกรูดขายออก25 บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดหมวดขายออก 25-35 บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราขายออก 20-25 บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดขายออก60 บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่ขายออก 50-80 บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักขายออก 25-30 บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาขายออก 30-35 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานนะครับราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลาง สินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับตลาดสี่มุมเมืองนะครับเป็นตลาด รวบรวมหรือว่ากระจายสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับใหญ่กว่าตลาดกลางสินค้าเกษตรอื่นๆอีกนะครับผมนะครับจากการสำรวจก็พบว่านะครับราคาผักทุกชนิดนะครับราคาก็จะสูงกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับราคา จาก ตลาดสีเมืองนะครับก็ คงจะเนื่องจากว่าตลาดสี่มุมเมืองนี่ตั้งอยู่ในใจกลาง เขาเรียกว่าภาคกลางหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ถึงจะอยู่จังหวัดปทุมธานีแต่ว่ามันก็อยู่ติดกับกรุงเทพนะครับผมนะครับ ก็คงจะเรียกว่า ทำให้ สินค้าเกษตรหลายๆชนิดนะครับราคาดีขึ้นนะครับผมนะครับเมื่อนำมาจำหน่ายในตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับราคาผักที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับพรุ่งนี้ก็จะมารายงานนะครับเป็นราคาของวันนี้นะครับของวันที่ 28 นะครับเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับผมนะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันเช่นเคยนะครับผมนะครับสำหรับราคาพรุ่งนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยไร้บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ